เรื่องราวแห่งตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม พระเกจิอาจารย์ และพระเครื่อง กับ Fresh of Universe
10 สุดยอดพระเครื่องสายเหนียว อยู่ยงคงกระพัน ในสมัยโบราณในยุคที่มีการสู้รบกันนั้น ประชาชนในยุคนั้นต่างแสวงหาพระเครื่องที่มีพุทธคุณคงกระพันชาตรีหนังเหนียว ส่วนทหารสมัยนั้นมักสวดคาถามหาอุดก่อนออกศึกสงคราม ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นมนต์ที่มีอานุภาพอยู่ยงคงกระพัน ป้องกันศาสตราวุธทุกชนิด ฟันแทงไม่เข้า ประกอบกับพระเกจิอาจารย์หลายๆสำนัก ก็ได้จัดสร้างวัตถุมงคลที่ได้ลงคาถามหาอุดไว้แจกให้กับเหล่าทหารและประชาชน วัตถุมงคลของหลายๆวัดก็มีพลังอานุภาพป้องกันปืนผาหน้าไม้ จนเป็นที่กล่าวขานกันมาตลอด ซึ่งพระเกจิอาจารย์ทุกยุคทุกสมัย ก็ได้ปลุกเสกวัตถุมงคล และได้ลงคาถามหาอุดกำกับไว้ ปัจจุบันก็ยังมีหลายวัดสร้างพระเครื่องที่มีอานุภาพอยู่ยงคงกระพัน ตามหลักวิชามหาอุดกันอยู่ และวันนี้เราได้รวบรวม 10 อันดับพระเครื่องสายเหนียวที่พุทธคุณอยู่ยงคงกระพันชาตรี ที่มีประสบการณ์มากมายเป็นประจักษ์แจ้ง จะมีเหรียญอะไรกันบ้างนั้น ไปรับฟังกันได้เลยครับ 1. เหรียญหลวงพ่อกลั่น วัดพญาต หลวงพ่อกลั่นวัดพญาตท่านเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ครองตนด้วยความสมถะ ชอบสันโดษ หลวงพ่อกลั่น ท่านเป็นผู้มีความเจริญรุ่งเรืองในธรรม พระคณาจารย์ดังผู้ทรงคุณมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ประชาชนให้ความเคารพศรัทธา ความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ พระเวทพุทธาคมขลัง เป็นที่ยอมรับกันมาถึงปัจจุบัน แม้แต่ท่านจะมรณภาพไปนานแล้ว แต่ความเลื่อมใสศรัทธาต่อหลวงพ่อนั้น ยังมีตลอดต่อเนื่อง เห็นได้จากวัตถุมงคลของท่านที่ได้ปลุกเสก เป็นที่นิยมแสวงหา และมีราคาแพง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เหรียญรุ่นแรก ปีพ.ศ. 2469 ถือได้ว่าเป็นเหรียญหลักยอดนิยมของวงการด้วย 2. พระปรุหนัง กุวัดมหาธาตุ จังหวัดอยุธยา พระปรุหนัง เป็นพระในยุคต้นของอาณาจักรอยุธยา มีพุทธศิลปะที่งดงามมาก มีขนาดค่อนข้างใหญ่พอสมควร เป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านหนังเป็นลายพระปรุตามรอยพระพุทธรูป ด้านหลังเรียบไม่มีลาย เป็นพระเนื้อชินเงิน หล่อค่อนข้างบาง พระปรุหนังจัดเป็นพระเนื้อชินเงินอันดับหนึ่งของอยุธยา กรุที่พบครั้งแรกก็คือวัดมหาธาตุ พิมพ์ของพระปรุหนังตรงกลางเป็นรูปพระพุทธเจ้า มีพระสาวกนั่งพนมมืออยู่ด้านช้างซ้ายขวา มีลายกิ่งไม้อ่อนช้อยถึงด้านบน พระปรุหนังจะมีทั้งแบบฉลุลายและไม่ฉลุลายก็มี พระปรุหนังมีหลากหลายพิมพ์ เช่น พิมพ์บัวเม็ด พิมพ์บัวก้างปลา พิมพ์ปุหนังลีลา พิมพ์ปุหนังเดี่ยว พิมพ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือพิมพ์บัวเม็ด ด้วยพิมพ์ที่ปาณีตสวยอลังการ 3. พระท่ากระดาน จังหวัดกาญจนบุรี พระท่ากระดานสร้างในสมัยอู่ทอง ช่วงปีพ.ศ. 1800 ถึงปีพ.ศ. 2031 สันนิษฐานว่าเป็นพระที่สร้างโดยฤาษีหรือฆราวาสผู้เรืองเวท เป็นพระที่มีพุทธพิมพ์ปางมารวิชัย พระเกศยาว องค์พระกดพิมพ์นูนสูง มีรูปพระด้านหน้าด้านหลังเรียบ เดิมทีพระเกศของพระท่ากระดานหล่อแบบตรงขึ้นไปด้วย เพราะพระเกศที่ยาว เวลาพระอยู่ในกรุด้วยกาลเวลาที่ผ่านไป อาจทำให้บางองค์พระเกศคดได้ บางองค์พระเกศหัก พระท่ากระดานเป็นพระเนื้อตะกั่ว มีไขเป็นสนิมแดง พระท่ากระดานขุดค้นพบครั้งแรกที่กรุลั่นทม ในจังหวัดกาญจนบุรี มีการขุดค้นพบที่กรุวัดเหนือ กรุวัดกลาง และกรุวัดใต้ ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ และอีกหลายกรุในจังหวัดกาญจนบุรี 4. พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า เนื้อชินเงิน องค์พระเล็กจิ๋วแต่แจ๋ว มีพุทธคุณด้านมหาอุด คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นพระซึ่งผู้สร้างได้เน้นความเล็กจิ๋วเพื่อความสะดวกในการพกพา เวลาเดินหรือออกสู้ศึกสงคราม ขนาดองค์พระสูงประมาณ 1.5 เซนติเมตร กว้างประมาณ 0.8 เซนติเมตรเท่านั้น พระเมืองพิจิตรที่พบนั้นมีทั้งชนิดที่ทำด้วยเนื้อชินเงินและเนื้อดิน สร้างในสมัยสุโขทัยจนถึงยุคอยุธยาตอนปลาย ขุดค้นพบที่กรุวัดศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดหลวงในบริเวณพระราชวังโบราณ หรือที่เรียกกันว่าบริเวณเมืองเก่า ในปัจจุบันพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเชื่อกันว่ามีส่วนผสมของเหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์อยู่ด้วย มีพุทธคุณเข้มขลังมาก 5. พระมเหสวน พระมเหสวนหนึ่งในชุดเบญจภาคี พระยอดขุนพล เป็นพระเครื่องเนื้อชินเงิน และเนื้อชินเขียว แต่พระเนื้อชินเงินจะได้รับความนิยมมากกว่า พุทธลักษณะเป็นพระปางมารวิชัยสองหน้า แต่ละหน้านั้นเศียรพระจะสวนกัน คนในสมัยก่อนจึงเรียกว่าพระสวน ต่อมาจึงเรียกเพี้ยนกันว่าพระมเหสวน เชื่อกันว่ามีการจัดสร้างมาตั้งแต่สมัยอู่ทองตอนปลาย พบครั้งแรกที่กุวัดพระศรีมหาธาตุสุพรรณบุรี มีชื่อเสียงด้านคงกระพันชาตรีมหาอุดสูงมาก 6. พระล่วงหลังลางปืน พระล่วงหลังลางปืนเป็นหนึ่งในห้าของพระยอดขุนพลประเภทเนื้อชิน พุทธลักษณะศิลปะขอม เป็นพระยืนปางประธานพรทรงเครื่องชุดจอมกษัตริย์โบราณ ยอดซุ้มเป็นลายกนกซุ้มเรือนแก้ว ด้านหลังเป็นร่องลึกยาวตามองค์พระ ยุคแรกเรียกหลังกาบหมาก แต่ต่อมามีผู้ได้รับประสบการณ์พระป้องกันอาวุธได้ ประกอบกับร่องด้านหลังดูคล้ายร่องปืนแก๊ป นักเลงพระในสมัยต่อมาจึงเรียกกันว่าพระล่วงหลังลางปืน พบการแตกกรุครั้งแรกที่วัดพระศรีมหาธาตุ พุทธคุณโด่งดังมาก เรื่องอยู่ยงคงกระพัน 7. พระหลวงพ่อโต กุวัดบางกระทิง อยุธยา พระหลวงพ่อโตมีสันฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม องค์พระประทับนั่งบนฐานบัวคว่ำบัวหงาย มีทั้งปางสมาธิและปางมารวิชัย พุทธศิลปะเป็นแบบอยุธยา องค์พระใหญ่ คมชัดนูนเด่น พระพักตร์ใหญ่ ปรากฏรายละเอียดต่างๆบนพระพักตร์ครบถ้วน ด้านหลังองค์พระส่วนใหญ่มีรอยปาด หรือที่เรียกกันว่ารอยกาบหมาก พระหลวงพ่อโต กรุวัดบางกระทิง เป็นพระที่มีจำนวนการจัดสร้างมาก น่าจะเท่ากับพระธรรมขันธ์คือ 84,000 องค์ ทำให้พบเห็นโดยทั่วไป องค์พระเนื้อดินเผา เป็นเอกลักษณ์ของเมืองอยุธยาโดยเฉพาะ สีพระมีตั้งแต่สีอิฐ สีดำก็มี แล้วแต่ว่าโดนไฟมากไฟน้อย ราคาเช่าหาไม่ค่อยแพง แต่ที่สวยคมชัดมากๆ อาจจะมีราคาแพงกว่า หลวงพ่อโตกรุวัดบางกระทิง เป็นพระที่ผู้ชายหรือนักเลงโบราณ นิยมกันแขวนโชว์นอกเสื้อ ด้วยความเชื่อมั่นในพุทธคุณที่กล่าวขานกันมานาน ว่าเป็นสุดยอดพระคงกระพันชาตรี มหาอุด ปืนผาหน้าไม้ทำอะไรไม่ได้ 8. หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน มีนามเดิมว่าเงิน เกิดเมื่อวันศุกร์ เดือน 10 ปีฉลู ตรงกับวันที่ 16 เดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2348 ท่านเป็นชาวบ้านบางคลาน อำเภอบางคลาน จังหวัดพิจิตร หลวงพ่อเงินเป็นพระอาจารย์สายวิปัสสนาที่ทรงวิชาอาคมอิทธิฤทธิ์ที่โด่งดังมากทางภาคเหนือตอนล่าง ท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท หลวงพ่อเงินท่านยังมีลูกศิษย์ที่เป็นบรรพชิตที่มีชื่อเสียง เช่น หลวงพ่อพิษวัดขมัง หลวงพ่อน้อยวัดคงคาราม หลวงพ่อหอมวัดหลวง หลวงพ่อนวลวัดหานมูล วัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมของหลวงพ่อก็คือ รูปหล่อพิมพ์นิยม รูปหล่อพิมพ์ขี้ตา เหรียญจอบเล็ก เหรียญจอบใหญ่ พระเครื่องของท่านเป็นที่ต้องการของประชาชนทั่วไปเป็นอย่างมาก 9. หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่ศุขท่านมีนามเดิมว่าสุข อุปสมบทเมื่ออายุ 22 ปี เมื่อท่านได้อุปสมบทแล้ว ท่านได้เล่าเรียนพระธรรมวินัยจนแตกฉาน ท่านก็ได้ออกเดินธุดงค์แสวงหาความวิเวก ท่านได้ร่ำเรียนวิชาไสยเวทจากพระอาจารย์สำนักต่างๆ มีวิชาหนึ่งท่านเก่งมากก็คือ ท่านสามารถเสกใบไม้ให้เป็นตัวต่อตัวแตนได้ เสกหัวปลีให้เป็นกระต่าย เสกก้านกล้วยให้เป็นงูได้ ส่วนเรื่องอภินิหารของขลังของคงกระพันชาตรี ท่านไม่เป็นสองรองใคร กิตติศัพท์ชื่อเสียงของท่านขจรกระจายไปทั่วทิศ จนถึงกับสมเด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในราชวงศ์จักรีได้มาฝากตัวเป็นศิษย์ของท่าน วัตถุมงคลของหลวงปู่ที่เป็นที่นิยมคือ เหรียญรุ่นแรก พระพิมพ์ประภามณฑลและปลกใบมะขาม ลูกศิษย์ที่ได้รับแจกพระเครื่องจากท่าน ต่างก็ได้พบปาฏิหาริย์ด้านอยู่ยงคงกระพัน กันเขี้ยวกันงา ปัจจุบันพระเครื่องของท่านเป็นที่นิยมอย่างมาก ราคาเช่าหาสูงมากเช่นกันด้วย 10. หลวงพ่อไปล่วัดกำแพง หลวงพ่อไปล่ฉันทสโล วัดกำแพง เขตบางขุนเทียน ท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่ 4 ปีพ.ศ. 2403 เป็นบุตรของนายเหลือและนางทอง นามสกุลทองเหลือ เป็นชาวบ้านในอำเภอบางขุนเทียน จังหวัดธนบุรี หลวงพ่อไปล่เป็นพระนักพัฒนาสันโดษ สมถะ ท่านเป็นพระที่เคร่งครัดต่อพระธรรมวินัย ชอบปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้าน มีลูกศิษย์มากมาย ทั้งฆราวาสและพระภิกษุ ท่านเป็นนักพัฒนา ท่านได้เปิดสำนักเรียนธรรมะบาลี สอนธรรมะศึกษาแก่ประชาชน ด้านวัตถุมงคลของท่านสร้างเป็นแบบเหรียญหล่อโบราณ ซึ่งหล่อกันเองภายในวัด พระพุทธคุณเหรียญหล่อหลวงพ่อไปลเด่นมากทางมหาอุด คงกระพันชาตรี มีผู้นำไปใช้แล้วได้รับประสบการณ์เป็นจำนวนมาก จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว เหรียญหล่อโบราณของท่านได้รับความนิยมมาก ราคาเช่าหาอยู่ที่หลักแสนขึ้นไป
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเสนอเรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปครับ